สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีๆ ที่เห็นแล้วดีต่อใจมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มากันที่สโมสรฮิเมจิสโมสรของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับว่าสาวไทยของเราไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนคนไทยกองเชียร์ชาวไทย แฟนๆของนักกีฬาแต่ละท่านก็จะเข้าไป support นักกีฬาตามเชียร์กันสนั่นอยู่แล้วครับไม่ว่าจะได้รับชัยชนะ หรือว่าจะแพ้ก็ตามยอดวิวพุ่งกระฉูดอยู่แล้วเมื่อมีสาวไทยของเราร่วมทีม เช่นเดียวกับคลิปนี้ที่ฮิเมจิปลื้มสุดๆไปเลยละครับ กับนัดล่าสุดที่มีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube หลักฮิเมจิเห็นยอดวิวพุ่งกระฉูดแบบนี้แล้วถึงกับดีใจหนักมากเลยครับ โดยได้มีการแจ้งข่าวเลยว่ายอดวิวตอนนี้พุ่งไปกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น วิวพร้อมกับใส่อีโมจิน่าทึ่งกับร้องไห้ด้วย นี่แหละครับ ความปังของสาวไทยของเราถือว่าซื้อตัวไปร่วมทีมมีแต่คุ้มกับคุ้มจริงๆครับ ยอดวิวก็ได้ผลงานก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยสำหรับชัชชุอรโมกศรีดีงามมากๆเลยครับ หรือแม้แต่แฟนๆชาวญี่ปุ่นเองก็ถึงกับบอกว่าน่าทึ่งมากเลย บุ๋มบิ๋มเธอดังมากในไทยทำให้ความนิยมของฮิเมจิเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ปังจริงๆค่ะ